เดือนนี้ชีวิตดีกว่าเดิมเออเออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเดือนนี้ดวงชะตาชีวิตของคุณจะดีกว่าเดิมนะเออ ดวงจะแรงดวงจะแข็งดวงจะแกร่งใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครที่คิดไม่ดีต้องบอกเลยวอดวาย มาลายหายไปดวงชะตาของคุณจะยิ่งใหญ่ดวงชะตาของคุณจะดีกว่าเดิมเออ ขอพรสิ่งใดไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาเดือนนี้นะของคุณเนี่ยเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับโชคได้รับพรได้รับสิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้ ดวงชะตาจะได้สุขสมหวังเป็นไปดังใจ ดวงชะตาจะได้ยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครในแผ่นดินวะ <laughs> เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ่ะเดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักสองใบได้ไหมว่าไพ่จากศีรษะอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกโอ้โหดวงชะตามีคนคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันป้องภัยต้องบอกเลยเดือนนี้นะเป็นเดือนที่ดวงชะตาของคุณเนี่ยเรียกได้ว่าศิวิไลจะมีแต่คนหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูเมตตาเอ็นดูนะมีแต่คนสนับสนุน support ช่วยเหลือมีแต่คนเอ็นดูมีแต่คนเกื้อกูลมีแต่คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่คนคอยสนับสนุน support ช่วยเหลือนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักนะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นเดือนนี้เตรียมรับความปังเตรียมรับความโชคดีเตรียมรับโชคลาภเตรียมรับความสุขความสำเร็จที่จะถาโถมเข้ามาสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณ